สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วกลับมาแล้วนะจ๊ะกับเมาส์มอยกับนางฟ้านะคะแม่หมอจีจี้มาดามยิปซี
มอยกับนางฟ้า แม่หมอริกาเออร์ทาโร่ค่ะ
ค่ะโอเคไวเหมือนโกหกวันพุธแล้วว่า
ใช่วันพุธประจำเดือนมิถุนาของเรานะคะ
นะจ๊ะใช่เพราะว่าตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วจากรายปักษ์เป็นรายเดือนนะคะเพราะฉะนั้นดวงชะตาคนเกิดวันพุธประจำเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะมาเริ่มกับชายหญิงปกตินะจ๊ะ
อ่า ใช่ อ่ะ
เป็นยังไงไหนดูซิ อุ้ยการงานนะจ๊ะ
อ่า
ขึ้นมาเลยหนึ่งไม้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้บอกเลยนะจ๊ะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะคุณจะได้ทำงานซึ่งแบบว่าท้าทายความสามารถของคุณน่ะแล้วก็นอกจากทำงานท้าทายแล้วคุณก็มีความสุขด้วยได้ออกไปนู่นมานี่นะจ๊ะได้แบบติดต่อกับผู้คนซึ่งแบบคุณเองคุณก็รู้สึกดี happy อ่ะ
ใช่ อ่า ใช่ อ่า happy เพราะไม่ต้องอยู่กับที่ไง
ใช่แล้วก็แบบใช้เสน่ห์ของคุณไปที่ไหนคนก็จะชื่นชอบคุณนะใครแล้วค่นจะให้ความช่วยเหลือรักใคร่เอ็นดูคุณเป็นการดีนะจ๊ะแล้วงานที่ทำออกมานะยิ่งคุณใช้ความสามารถของคุณที่มีอยู่เท่าไหร่นะจ๊ะงานแบบประเภทแบบว่าพลิกแพลงที่ทำแล้วไม่เหมือนชาวบ้านน่ะ
อ่า ใช อ่า ใช่
นะจ๊ะคุณก็จะยิ่งได้เงินแล้วก็ประสบความสำเร็จนะงานนี้ก็จะลุล่วงผ่านไปด้วยดีล่ะ
ค่ะ สำหรับเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าช่วงนี้การเงินเนื่องจากเรามีงานมาใหม่เนาะ
จ้ะ
มีจ็อบใหม่มีงานใหม่ทำให้เราอะมีเงิ
ใช่ เออ
นมากขึ้นเงินที่ได้มาส่วนใหญ่จะได้มาจากการเงินที่เรามาทำจากความสามารถพิเศษอย่างเช่นเราเป็นโปรแกร้มเมอร์
จ้ะ ใช่แล ว ใช่แล้ว
หรือเป็นอะไรแบบว่าความสามารถพิเศษของเราอย่างเงี้ยค่ะเป็นพวกงานสร้างสรรค์อะไรเงี้ยเนาะเราจะได้เงิน
เออใช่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 เนาะงานประดิษฐ์ประดอยอ่ะบางคนมีความสามารถพิเศษเรื่องทำ handmade หรืออะไรที่มันแบบว่าชาวบ้านเขาไม่มีเอาไปทำแล้วก็ขายได้เป็นอาชีพเส่ริมได้ด้วยเหมือนกันนะหรือจะอาชีพหลักก็ได้นะลองดูนะได้ตังค์ได้ตังค์
ค่ะ ใช่ อะไรอย่างนี้ ใช ค่ะ ใช่ ช่วงนี้ได้ตังค์อยู่ค่ะ
นะคะในเรื่องของความรักเป็นยังไงความรักก็ถือว่าดีนะความรักแบบถามว่าคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ดิคุณก็ยังเป็นคนมีเสน่ห์อยู่อ่ะนะคะแล้วก็ไม่รู้เอาเป็นว่าใช้เสน่ห์กับคู่ของคุณแล้วกันนะคะก็ดูแล
อ่า ใช่
take care กันพากันไปกินพากันไปเที่ยวนะคะก็ถือว่ามีความสุขดีหรือบางคนคู่ของคุณเองก็น่ารักกับคุณนะจ๊ะโรแมน่ติกอ่ะพาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นใช่
อ่า อืมใช ทำตัวฟรุ้งฟริ้งใส่อะไรอย่างงี้
ก็ถือว่าครอบครัวหลั่นลาล่ะ
ค่ะสำหรับคนโสดนะคะก็มีค่ะมีคนเข้ามานะคะมีชายหนุ่มเข้ามาหรือว่ามีหญิงสาวเข้ามาคือแบบ
จ้า โอ้ยมีคนมาจีบนะ มีคนพาไปกินไปเที่ยวอ่ะนะมีคนเดินควงสวยๆเออ
โอเค ใช่ มีคนเลี้ยงช่วงนี้มีคน แบบว่าทำให้เรา happy ได้นะคะอาจจะเจอกันที่ในที่ทำงานก็ได้ไปทำงานแล้วเจออะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ ก็ถือว่าค่อนข้างมีความสุขนะจ๊ะในหลายๆด้านนะ
ใช่ช่วงนี้ก็ถือว่ามีคนเข้ามานะคะ
โอเคจ้ามาดูนางฟ้ากันบ้างนะจ๊ะเก้งกวางบ่างชะนีทั้งหลา
เพศที่สามทั้งหลายนะคะ
ยเป็นยังไงไหนดูสิ <laughs> ทำไมต้องทำเสียงสูงเพื่ออะไร
ให้ตื่นเต้นไง
มา
นี่มาแล้วมาแล้ว
จ้ะในเรื่องของการงานนะคะการงานช่วงนี้มีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
อืม
นะคะบางคนอาจจะต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดนะคะเดินทาง
นี่นะคะ
ข้ามน้ำข้ามทะเลนะจ๊ะ
ค่ะ
หรือแม้แต่บางคนเองอาจจะอยากเปลี่ยนงานใหม่ นะคะ อาจจะอยากเปลี่ยนงานใหม่ไปเลยอยากลาออกนะคะถามว่าทำได้ไหมก็ลองดูแล้วกันนะคะ
อยากเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างนี้
ถ้าสมมติว่าคุณมีสถานที่มีงานอะไรรองรับแล้ว คุณก็เปลี่ยนได้นะคะ
ใช่ถ้าเรามีที่ใหม่แล้วหาได้ก็ไปได้
ไปได้ค่ะ แต่ว่าระวังนิดนึงในเรื่องของอารมณ์แล้วกันนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ขึ้นๆลงๆแปรปรวนนิดหน่อยแล้วกันใครมาพูดด้วยก็เหวี่ยงใส่นู่นนี่นั่นนะจ๊ะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะรำคาญเอานะ
ค่ะ สำหรับเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้การเงินก็เรียกว่า พอมีพอใช้ค่ะเนื่องจากว่า ในรอบนี้งานเงินของเรามันขึ้นมาไม่เด่นเนาะแต่ว่าคือก็มีเกณฑ์ที่เอาเงินไปใช้เรื่องการเดินทางนะคะแล้วก็ถ้าคิดจะทำอะไรใหม่ๆลงทุนอะไรใหม่ๆก็พอไปได้นะคะ
คือเอาจริงๆนะ คือสำหรับในอันนี้นะคะ มันขึ้นไพ่เดทขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณจะลงทุนคุณศึกษาดีๆแล้วกันนะคะ
ใช
เพราะว่าทำอะไรไปแล้วช่วงนี้มันเหมือนแบบ
่
มันจะเกิดอาการที่เขาเรียกว่ากำไรไม่ค่อยตามที่คุณคิดอ่ะ
มันยังไม่เกิดอ่ะมันยังไม่มา
มันมีเรื่องของการแบบว่าคุณต้องเฉือนเนื้อตัวเองเกิดขึ้นนะ
ใช่ช่วงนี้อาจจะต้องยอมเจ็บก่อนเหมือนกับเราลงทุนครั้งแรกเราต้องลงทุนไปก่อนแล้วกว่าเราจะได้กลับมาอีกสักพักนึงอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินช่วงนี้ก็ดูแลนิดนึงแล้วกันเอาเป็นแต่ว่ายังไงก็คุณก็มีคนอุปถัมภ์
ใช่ ก็มีคนคอย support อยู่
ค้ำจุนคุณอยู่นะคะ เรียกว่าถามว่าอดไหมก็ไม่อดหรอก แต่ว่าระวังดีๆแล้วกันในเรื่องของการลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
ในเรื่องของความรักกันบ้างนะจ๊ะ ความรักช่วงนี้เป็นยังไงนะจ๊ะสำหรับคนที่อะไรอ่ะ มีแฟนอยู่แล
มีแฟน้แล้ว
วนะจ๊ะ ระวังแล้วกันนะ เขาเรียกขึ้นไพ่ใบนี้มาระวังสัญญาณอันตรายมาเคาะประตูหน้าบ้าน
ค่ะ
เข้าใจปะเพราะว่ามันขึ้นไพ่ใบนี้มาอีกใบหนึ่งนะมันเป็นเรื่องที่น่ากลัว เพราะว่ามันมีเรื่องหลบๆซ่อนๆมือที่สามอะไรเกิดขึ้นด้วยเบาๆนะจ๊ะ
มีอะไรแอบซ่อนเอาไว้ไม่บอกกัน
หรือตัวคุณเองเนี่ยจะพกใครไปเที่ยวหรือเปล่าที่ไม่ใช่แฟนตัวเองอ่ะก็ไม่รู้ดิ อย่าทำนะ <laughs> ฉันจะบอกว่ายังไง
ก็ตามนั้นละค่ะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ก็ถ้าคิดจะเริ่มต้นใหม่กับใครก็อยากจะบอกว่าเริ่มต้นใหม่ได้แต่ว่า ตอนนี้ต้องแอบหลบๆซ่อนๆไปก่อนอย่าเพิ่งเปิดเผยเนาะก็คือแบบว่าแอบคบกันไปก่อนเพราะว่า
จะไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าเนี่ยจะไปกินกันตามทะเลอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ก็คือตอนนี้ คบได้แต่ว่าอย่าเพิ่งเปิดเผยเนาะเพราะว่าอาจจะแบบว่าเรียกว่าอาจจะทำให้คนอื่นเขาตกใจเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีนะ
จ้า จ้า จ้าก็กินกันดีๆระวังน้ำติดคอแล้วกันเข้าใจไหมเดี๋ยวสำลักน้ำนะคะช่วงนี้มันเป็นลักษณะเหมือนแบบ
รักหลบซ่อนอ่ะ
นะแล้วก็ไม่แน่ดีคุณอาจจะได้คนที่เขาเคยผ่านการมีคู่มีชีวิตอะไรมาแล้ว
เป็นคนมีตำหนิมาแล้วอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่เป็นไรลองดูแล้วกันหรืออาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะถ้าชอบนะก็มีโอกาสทีเดียวเพราะฉะนั้นก็เรื่องความรักช่วงนี้อย่าไปโฟกัสมากอย่าไปทุ่มเทเยอะนะจ๊ะกินได้ก็กินนะคะ
ค่ะ ใช่ กินไปแล้วก็คายทิ้งได้
โอเคป่ะ กินไม่อร่อยก็แบบแหละไปโอเคนะ
จ้ะ
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะใครสนใจดูดวงกับแม่หมอจีจี้มาดามยิปซีนะคะก็ 0929693969 ค่ะ
ใครสนใจดูดวงกับแม่หมอลิกาแล้วก็ 0819851666 ค่ะ
จ้าแล้วก็ไปอัปเดตนะจ๊ะเรื่องราวของพวกเราได้นะใน
ใช่
AngelZab นะคะ Facebook นะคะก็ไปกดไลค์กันได้นะจ๊ะ
ค่ะ ใช่กดไลค์กันเยอะๆนะคะ
โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าวันพฤหัสจ้า